สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำการประกอบเครื่องดมยาของยี่ห้อเมลตันนะครับที่ทางบริษัท Best Equipment Center จำหน่าย โดยในส่วนที่โชว์ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสาพร้อมกับตัวฐานล้อที่เราจะต้องประกอบเพื่อทำการฟิวกับตัวเครื่องเป็นเสาคล้ายๆรูปตัว L แล้วก็จะมีท่อยาวนะครับที่จะใช้ต่อร่วมกับตัวเสาท่อ L ตัวนี้ต่อเชื่อมไปยังตัวฐาน ซึ่งฐานเป็นลักษณะ ห้า แฉกก็จะมีล้อที่จะไว้ต่อร่วมกับตัวฐานจำนวน ห้า ล้อ เริ่มแรกเราก็จะนำตัวฐานที่เป็นแกนล้อตรงนี้ ห้า แฉก แล้วเราก็นำตัวล้อแต่ละตัวประกอบเข้าไปนะครับ สังเกตที่ตรงส่วนปลายของแต่ละแฉกจะมีลักษณะเป็นรูตรงกลางนำส่วนตัวล้อตรงนี้ใส่เข้าไปเลย เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะของล้อทีนี้นะครับก็จะมาในส่วนของตัวเสาที่เราจะต้องประกอบ เราก็นำเสาที่จะเป็นท่อสวมเข้าไป หมุนนะครับจนสุด จากนั้นเราก็จะนำท่อที่เป็นลักษณะตัว L ต่อที่ด้านบน นะครับก็ทำการหมุนจนสุดจะได้เป็นลักษณะรูปทรงตามนี้ หลังจากเราทำการประกอบเสาเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะนำในส่วนของเครื่องดมยาเข้ามาประกอบกับเสาเลยนะครับ ให้สังเกตนะครับว่าที่ด้านหลังของตัวเครื่องดมยาจะมีลักษณะเป็นร่องยาวๆตรงนี้นะครับ เราจะให้ร่องยาวๆตรงนี้นะครับ สอดเข้าไปยังตรงส่วนที่เป็นตัวยื่นออกมาตรงนี้นะครับ เมื่อเราสอดไปแล้วนะครับทำการหมุนแกนตรงนี้ให้นอน แล้วเราก็ทำการหมุนข้างหลังจะมีน็อตเราก็หมุนน็อตข้างหลัง เพื่อยึดล็อกกับแกน จากนั้นนะครับเราก็จะนำตัว Solar Chamber นะครับเป็นกล่องอะคริลิกต่อไปยังตัวเครื่องครับ โดยเราจะต้องใช้น็อตนะครับ ที่ให้มา พร้อมกับตัวชุดในกล่อง เราจะนำกล่องอะคริลิกนะครับสอดไว้ด้านใต้นี้นะครับ จากนั้นเราก็จะนำน็อตนะครับ ตรงนี้ สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ หมุนล็อกตัวกล่องอะคริลิกเข้ากับตัวเครื่อง เท่านี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการต่อกล่องอะคริลิกนะครับ จากนั้น เราก็จะนำในส่วนของข้องอ ตัวนี้นะครับ ที่จะเป็น ตัวข้อต่อไว้สำหรับต่อเข้ากับตัว Rebreathing Bag นะครับ โดยเราก็จะนำ นะครับ ส่วนที่เป็น ตัวยางสีส้มน้ำตาลตรงนี้นะครับ สองวงตรงนี้ ต่อเข้าไปยังตรงนี้เลยนะครับ จะมีเป็นช่องรูไว้นะครับ เขียนไว้ว่า Rebreathing Bag or Ventilator นะครับ ก็ ต่อเข้าไปตรงนี้ได้เลย ก็เสร็จสิ้นนะครับ การประกอบตัวเครื่องดมยาสลบของเมลตันนะครับ ที่ทางบริษัท Equipment Center จำหน่าย ครั้งหน้าจะเป็นคลิปรีวิวสินค้าตัวไหนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ ช่อง Facebook รวมถึงช่อง YouTube ของบริษัท Equipment Center จำกัดนะครับ สวัสดีครับ